ไอฉบับที่ผม ส่งไปให้ RiFF Studio เป็นฉบับที่แบบคือแห้งมาก เป็นภาพแบบนารายณ์แม่งแบบคุยอยู่หน้าประตูแบบนิ่งๆแบบเงียบๆไงเขาสนใจไงว่าถ้าแอนิเมชันPASULOLไปเป็นแบบ 3D อะไรเงี้ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง คือพอได้ยิน RiFF Studio ตั้งแต่ตอนตั้งแต่หนังก้าวสตาร์อะไรเงี้ยที่เขาแบบไปร่วมด้วย แต่เพิ่งมาดูจริงๆเลยหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะตอนนักรบมนตราเพราะว่าแบบ รามเกียรติ์ <laughs> เราก็ชอบอยู่แล้วแล้ว RiFF Studio เขาแบบเขาก็ทำแบบรามเกียรติ์เท่ๆเลยเราก็เลยอยากดูพอไปดูก็ชอบ ทำงานกับ RiFF Studio ก็เพิ่งมาเป็นตัว ไองานนี้เนาะงาน <laughs> ตัวแอนิเมชัน 3D เขาสนใจไงว่าถ้าแอนิเมชันPASULOLไปเป็นแบบ 3D อะไรเงี้ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเราเริ่มมีภาพเราเริ่มมีเสียงเรามีบทในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยละทีนี้พอส่งไปให้ทาง RiFF เขาก็จะโอเคได้แปลว่าเขาจะต้องปั้นตัวละครขึ้นมาแอนิเมชันตั้งแต่ scratch เลยไม่มีอะไรเลยเขาก็เลยขอ reference 2D ของเราเขา cap อะไรพวกนี้เต็มไปหมดแล้วก็เอาไปปั้นปั้นใหม่หมดเลย
เราก็มีการดู reference จากYouTube ก็พยายาม break down ออกมาว่า character เขามีเอกลักษณ์อะไรบ้าง เขาจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง เพราะว่าการแปลงจาก 2D มาเป็น 3D เนี่ย มันก็จะมีความยากอยู่แล้ว เราจะทำยังไงเพื่อให้ได้แบบยังเป็นPASULOLอยู่ แต่แค่เปลี่ยน mood ออกมาเป็น 3D เท่านั้น
ต่อให้จะมีแบบเป็น 2D ที่เป็นชีตของ character มาแล้วอะเวลาขึ้นเป็น 3D อะมันจะมีบางมุมหรือบางองค์ประกอบที่มันไม่สามารถเปลี่ยนจาก 2D เป็น 3D ได้ หรือมันอาจจะมีความเหลื่อมกันเล็กน้อยเราก็ต้องมาปรับให้มันเหมาะสม แล้วก็ยังคงความแบบว่ายังดึงเอาเสน่ห์ของความเป็นPASULOLขึ้นมาในตัว character นั้นๆได้อยู่
ไอฉบับที่ผม ส่งไปให้ RiFF Studio เป็นฉบับที่แบบคือแห้งมาก เป็นภาพแบบนารายณ์แม่งแบบคุยอยู่หน้าประตูแบบนิ่งๆแบบเงียบๆไง
เราจะทำยังไงให้มัน match กันระหว่าง 2D กับ 3D ได้ก็คือแบบให้ไอ้ภาพสามมิติเนี่ยมันดูยังดูมีเป็นเอกลักษณ์อยู่จุดที่ยากคือส่วนใหญ่จะเป็น facial expression facial expression คือการแสดงออกทางสีหน้าครับเรามีอารมณ์โกรธเราจะทำหน้าไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นPASULOLอะ shape ที่ยากที่สุดจะเป็น shape ปูเวลาเขาพูดอู้อื้ออะไรอย่างเงี้ย shape ปูเขาจะยากมากซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำใน perspective ของ 3D ไม่ได้
แต่ RiFF เขาไป กำกับการขยับปากขยับอะไรเงี้ยแบบ มันยิงตำรวจตายนะพี่แม่งแบบเขามีท่าอะไรให้หมดเลยโอ้ RiFF เซียนสุดๆจนผมไม่ต้องไปบอกเขาเลยว่าแบบการ์ตูนยังดูนิ่งยังดูไร้ชีวิตไปหน่อยนะพี่มาเขาใส่ไปหมดละ
การจะรักษาเอกลักษณ์ของ 2D กับ 3D เนี่ย มันมีการคุยกันทั้ง 3 แผนกเลย ผมทำเสร็จผมปรึกษาพี่ปิง พี่ปิงว่าแบบนี้โอเคไหมพี่ ผมก็ต้องตีกลับมาดูว่าถ้ายังไม่เหมือนเนี่ยต้องทำยังไง ก็คุยกลับไปที่ทีมโมเดลเพิ่มอีก ตรงเนี้ยเราอาจจะต้องทำ shape ตรงนี้เพิ่ม เพื่อให้มุมเนี้ยมันได้แบบที่เป็น PASULOL จริงๆ นั่นแหละครับ ขั้นตอนมันก็จะวนไปวนมา เราก็ปรึกษากันทั้งหมด แล้วก็ dev ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาเป็นใกล้เคียงกับความเป็น 2D มากที่สุด แต่มันก็ยังมีความเป็น 3D อยู่
เนื่องจากสไตล์ 2D มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าความแห้งๆ ความชัดเจนสีสันอะไรเงี้ย แต่พอมันเป็น 3D มันเหมือนเราเห็นมิติเราเห็นมุม ถ้าเราทำไม่ดีทำออกมา คือต่อให้มุกเสียงพากย์ฮาหรืออะไรงี้ แต่มันขยับมันแสดงอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็ไม่สนุก
งานที่ทำออกมาเนี่ยเป็นการจัดแสงตอนกลางคืนครับ มันต้องมีการหยอดไฟหลายสี ต้องนึกภาพตามว่าถ้าเราหยอดไฟดวงนี้แล้วภาพมันจะออกมาเป็นยังไง หรือว่ามันเข้ากับบรรยากาศตาม Color Script ไหมครับ
ก็มีการปรับเปลี่ยนหลายสไตล์จากทาง composite ด้วยเหมือนกันนะครับ มีความสมจริงเกินไปก็อาจจะลดทอนเรื่องของเงาต่างๆ หรือแสงต่างๆ ที่กระทบเพื่อให้มันดูมีความดิบ แล้วก็เป็นการ์ตูนของPASULOLมากขึ้นนะครับ
เขาก็คุยเขาตอนแรกเขาทำเป็นมงกุฎเป็นเงาเลยนะ <laughs> เป็นแบบเงาสว่างแบบอลามแบบสวยมากเลย แต่ปรากฏว่ามันพอมันดูแบบดูสายตาไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเอ้ยผมขอเป็น simple แล้วกันพี่อะไรเงี้ย
มีการปรับเปลี่ยนสไตล์งานเรื่องของ texture มาเรื่อยๆครับจนปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมาก็จะอ้างอิงจาก art toy ของPASULOLมากขึ้นครับ ให้ดูมีความเป็นพลาสติก แล้วก็ดูเป็นการ์ตูนเด็กมากขึ้นครับ
<laughs> มีผมก็เรื่องมากอยู่ <laughs> ขอบคุณมากๆครับที่เรียกว่าถือว่าให้โอกาสเลย เพราะผมคิดว่าการที่มาทดลองกับผมอย่างนี้ก็ถือว่าเสี่ยงมากๆอยู่นะ แต่ได้ result ออกมาผมก็ค่อนข้างที่จะ happy กับคนดูผมก็ happy มากๆ ก็ขอบคุณที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันนะครับผม
จากที่เราเคยดูจาก 2D มาตลอดเลยอะแล้วเราพอมาเรามาเห็นลุค 3D เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งในมุมที่เป็น 3D อะ
รู้สึกภูมิใจครับ เพราะว่าส่วนตัวก็ชอบPASULOLมากๆอยู่แล้ว
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ แล้วก็ได้ทำตัว character ที่ชื่นชอบด้วย
งานที่ออกมาก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ ไม่ได้ไปขัดกับสิ่งที่เขามีมาที่เป็น original เสร็จแล้วก็ทุกคนก็ยอมรับแล้วทุกคนก็ชื่นชอบผมก็โอเค
ตอนแรกก็ทำออกมาก็ไม่คิดว่าจะมีกระแสตอบรับดีขนาดนี้ เพราะว่าเป็นวิดีโอไม่กี่นาทีเองครับ
คือผมคิดว่าถ้าเราอยากจะปรับปรุงให้มันแบบเอาใจคนที่มันชอบ 2D Hardcore ด้วยเราก็ยังสามารถที่จะปรับได้อยู่เลยไม่มีปัญหา
คือเขามีความเป็นครีเอทีฟสูง งานมันน่าสนใจ แต่ทีเนี้ยแอนิเมชันของเขาอะไปทำเป็น feature film เราจะทำยังไงเป็นสไตล์ไหนดี คิดว่าทำได้ แต่พอทำถึงจุดนั้นแล้วอะเราต้องมาคุยกันอีกทีว่าเราจะดัน production ไปในระดับไหน
ถ้ามีโอกาสจริงๆก็อยากทำค่ะ แล้วก็คิดว่าทีมงานของที่ RiFF ก็มีศักยภาพมากเพียงพอ
อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วคอนเทนต์PASULOLค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้ว เนื้อเรื่องเขาดีอยู่แล้ว เราแค่ support ในเนื้อเรื่องของเขา มันก็ดูเหมือนเติมเต็มแล้วนะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้ทำเนี่ย มันก็น่าจะสมบูรณ์ขึ้นไปอีก
พอมันเป็นหนังจริงๆผมคิดว่ามันมีความคาดหวังมากกว่าแค่ทำแอนิเมชันฮาๆลง YouTube อะไรเงี้ยมันมีผมทำฟรีไงผมอยากจะทำอะไรก็ได้ถ้ามันเป็นโรงหนังแล้วนะคนไม่ได้เข้ามาดูฟรีแล้วนะต้องจ่ายเงินนะ250 บาทหรืออะไรเงี้ยเข้ามาลงแปลว่าหนังที่เรานำเสนอมันจะต้องเป็นหนังที่แบบพิเศษจริงๆมันให้แบบประสบการณ์แบบอิ่มแบบอะไรที่เขาหาไม่ได้ใน YouTube หรือว่าอะไรแบบหนังทั่วไปที่เราจะดูกันอ่ะเขาให้เงินมาเพื่อดูประสบการณ์พิเศษเราก็ต้องหาประสบการณ์พิเศษให้เขาไปก็คิดว่าต้องเตรียมเยอะอยู่